อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับผมเปิดกิจเจ๊งมาแล้วไหนๆไอ้แพ็คนี้มันก็โอ้โหขายเรื่อยๆไม่หมดสักทีครับเราซื้อแพ็ค diamond ไปแล้วสองแพ็คใช่ไหมวันนี้เนี่ยเราจะเปิดแพ็คแพลตินัมกันหน่อยหลายๆคนบอกโอ้พี่เปิด สี่พัน บ่อยแล้ว สองพัน หน่อยจัดไปกดไลค์กดติดตามให้ช่องเส้นสนามด้วยเออโชว์เขาไปไหนดินี่โชว์เขาไปไหนดิ สองพัน กับการ์ดสองใบโอ้โหซึ่งบอกเลยว่ายากจัดนะครับในแพ็คนี้มีการ์ดหลักๆแล้วมีการ์ดสามใบแล้วก็เป็นการการป้องกันแล้วก็คูปองส่วนลดแล้วก็จะเป็นเงิน สี่แสน บาทเอ้ยสี่แสนล้านนะฮะแหมสี่แสนล้านนี่ผมรวยเลยนะสี่แสนล้านในเกมแล้วกันนะครับก็ สองพัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันใครได้อะไรก็ขิงกันใต้คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับไป ซื้อไปแพลตินัม จัดไปดิเราต้องลองดิเกิดเป็นไก่มันต้องชนเกิดเป็นข้าวเหนียวก็ต้องกินครับผม จัดปุยจัดปุย แพลตินัมเปิดเงินกันเลยสี่แสนกำกล่อมกำกล่อมเอาละ การ์ดมีอยู่สามใบเถา เปิดใบนี้ก่อนเลยใบแรกครับผมร้อยสิบ มีห้าปีที่เป็นปีใหม่ๆล่าสุด จัดไป จัดไป ไอ้หนู โอ้โห ยู ที เป็นคายฮาวเวต ขอลิเวอร์พูลอ่ะขอลิเวอร์พูลแล้วกันครับ ตัวอะไรก็ได้ที่แบบขอได้ใช้หน่อยแล้วกันเออ เอาเป็น การันตีบอกแปดก่อนเพราะว่าใบนี้มันมีหลายปีอ่ะ คือตอนนี้ปีที่ได้ลุ้นอ่ะมีอยู่สามปีคือปี ซี ซี เอฟ ซี ยูเว่พลังเริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบสามใบนี้ จัดไป จัดไป ไปไป เป็นโอ้โห ปีกซ้ายครับผมเอเนซาล่ะ เฮ้ยโอ้โหอาซาอยู่นะเว้ยโอ้คุ้มอยู่ดิ เฮ้ยเออไอ้หนู โอ้โหดูดิดูกล่องนี้นี่ โอ้โหลูกนี้ผมไปเติมกิจแล้วผมไม่ต้องมาเสียหมื่นนึงอะ รวยเฉย รวยเฉย โอ้โหแล้วเป็นเบลเยียมปีกซ้ายที่อาซาเลยคิดออกตัวเดียวเลยอะ โอ้พระเจ้าพระเจ้าเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ ใบอีกอีกใบหนึ่งเป็นอะไรก็ได้ไหมใบหนึ่งอะไรก็ได้แหละใบเนี้ยแต่ก็ก็แอบหวังอยู่มันเข้ามันหกถึงแปดไงใบเนี้ย มันหกถึงแปดใบนี้ ก็ ใครที่ซื้อกล่องนี้ไปได้มากกว่าผมก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับผมนี่พอได้ดีแอคใหญ่เลยโหเติมหมื่นหนึ่งไม่ได้อะไรนะเติมสองเพาสามล้านแตกอ่ะ จะเลื่อเลยจะเลื่อเลย บอกแปดมาไอ้หนู กรู เออเอ้ยเอายูทีเลยเอาแค่มารูดกอกแค่มารูดปีกซ้ายเอานับเซอร์เอ้ยแม็กซิแมงนี่ บอกมาโอ้มานี่บอกเจ็ดโอ้ลิเวอร์พูล โอ้โหกูเกือบได้ใช้แล้วนี่แคมารูนเซเนกันนะ เซเนกันมาเน่นี่ โอ้โหมึงไม่มาบวกแปดวะเพื่อน ไม่มาบวกแปดวะเพื่อน โอ้โห เกือบรวยแล้วดิ โอ้โหแล้วลิเวอร์พูลด้วย พระเจ้า พระเจ้า โอ้โหถ้ามานี่บวกแปดนี่คือได้แอคเลยอะตีเลยครับอาจารย์ตีเลยครับอาจารย์เออถ้าไม่ติดว่าเกือบนะเกือบรวยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเมื่อกี้เอเดนอาซามาแล้วถ้านี่มาเน่บวกแปดอีกอ่ะโอ้โหเปิดเติมสองพันได้เกือบยี่สิบล้านล้านอ่ะโอ้โหเกือบล้านอ่ะ โอ้โหมาเน่ครับ อาจารย์ ได้มาประมาณ หกห้าล้านล้านแล้วกันเอา อาซาขายได้อยู่แล้วอาซาเนี่ยขายได้อยู่แล้วโอ้โหมีคนตั้งรับตลอดครับแต่มาเน่นะสิครับมันไม่มาบวกแปดหรอครับ โอ้แต่บวกแปดแม่ผมไม่ผมไม่ไม่เสี่ยงดีกว่าครับไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะฮะดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ